จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปในทิศทาง โลกทิศทางแย่ ล่างไป ล่างไป เห็นตอนตอนคนเขาควรกัน
ซาแล้วซาแล้วโยกยี่แท้
โอ้ลมแห้งลมฝนแห้งครับ กับ ห้า ยังบ่ขยับล่างเรื่อย เริ่มโย เริ่มถึงกา
เปิดพอดีเลย
ในตำแหน่งที่งาม เป็นไฟบางแรกทิศทางการลง ความความควันบนกับควันไหลลงบนลงล่าง
คำไผ่เบิกฟ้า
หางดี คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับรอบนี้ผู้บนเด้อใส่หัวเป็นตัวขยับ ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบผ่านไปนะครับตัวทองคำ โบแมนคำไผ่ทะลุฟ้านะครับ
ครับพ่อเห็นต้นทางมันแล้ว พอเห็นต้นทางการไปของมันแล้วล่ะ ครับตอนนำอ่านซอยได้ได้มื้อนี้เป็นไข่ได้เว้าหลายว่าได้เลย
ครับกำลัง ยับหา องศานะครับ
ครับร้อยแปดสิบแล้วนะครับยังบ่โพเด้อ ครับทิศทางงามอยู่ดอกพี่น้อง
บอกเพชรสีทอง เยอะกันนี่เอาพันมา
ก่อนที่บางนั้นหางว่างได้ดีแล้ว เพราะว่าผู้ไข่ลัดไว้
เมฆต่ำมากนะครับ
ครับออกมาแล้วนะครับตำแหน่ง
ออกมาแล้วนะครับ
ตำแหน่งนี้เอามาตำแหน่งพื้นฟ้าน้ำเงิน อืม ด้านขวาของฟ้าน้ำเงินสุดเด้อ นะเขามาออกออกมาแล้วก็เข้าไปอีกนะครับ สองร้อยห้าสิบผ่านไป ครับบางอีกนะครับ มาตำดอก ตัวน้อยอยู่ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ไปถือข้างแน่อยู่ดอก แต่มันโลกทั้งดอนนี่เว้น แผนกดักตำก็มี มีเบิดนั่นละ ลูกไฟเฮ็ดงานเป็นทีม
ครับ
ครับรอนะครับรอนะครับเพราะว่ามันเห็นต้นทางมันนั่นละ
คำไผ่ทะลุฟ้านะครับเปิดงานบ้านคำก้าวนะครับ
ว่าเมฆกับคุ้มต่ำครับนี่แหละ สามร้อยผ่าน
สามร้อยแล้วนะครับ เมฆต่ำค่อนข้างมาก
ว่ามาคูกันคักแท้อย่าให้มันหายเด้อคนน้องวายอยู่ หายบ่ได้หายมึงตายเว้ย มาพูดเด้อ
จากมันสิเห็นบ่เห็นแล้วมันมืดเนาะ
ว่าอันนี้มันมืด
เป็นบางต้นไม้นะ
พอเจ้ามาจับเอาซะเด้อไปสิเมื่อมาจับแท่นไฟนี่มา อืม
อ่ะบ่หายดอกออกมาแล้วละ
อยู่ปลายไม้นะครับ อยู่ปลายไม้
รอดแล้วบัด
ออกวันที่ออกตามแน่ได้พี่น้องเด้อแต่ว่ามันได้สี่สิบกว่าแล้วนะครับตอนนี้ กับการบรรยายอาจสีบรรยายบ่ได้หลายเพราะว่ามันออกมาพอสูงนะครับเพราะเมฆมันคุ้มต่ำ ในป่าพักขาไล่จึงแจ้งครับ
เดี๋ยวรอเวลา
บางสูงแน่นิดนึงนะครับต้องรับเลขอื่นๆขออภัยเด้อยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ตามลงมา เออเอาได้ภาคหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็ออกจากก้อนนี้เด้อพี่น้องเด้อตามสภาพนะครับ สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้านะครับ คำไผ่บางแรก
กระดาษมาหอดนี่มันเข้าได้อีกอยู่
เสียงคือคอย
มาทางแน่นๆเด้อให้มันขึ้นตั้งๆ จังบ่ไปไกล
ตายละของท่อง ว่า